อืม อืม ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยเพราะเครื่องสำอางพวกนี้ ทำให้ฉันเข้าใจผิด คิดว่าบอสชอบฉัน สงสัยฉันคิดเรื่องบอสมากเกินไป อืม การที่ผู้ชายชอบผู้หญิงคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเจียงเหลียนหรือซุปซี่โครง สิ่งนั้นจะดีหรือไม่ดีสักวันมันจะค่อยๆจางหายไป หนังสือ และเครื่องสำอางมันสื่อถึงอะไรนะ อืม หรือว่าบอสต้องการจะทดสอบฉัน เพื่อที่จะหาทางไล่ฉันออกหรือเปล่านะนั่นคงเป็นเหตุผลที่บอสต้องการจะทดสอบฉันสินะ และเป็นตัวชี้ให้เห็นถึงความสามารถของบริษัท ใช้เครื่องสำอางนี้ไม่กี่วันหน้าฉันดีขึ้นแฮะ อืมและมือของฉันก็นุ่มมากขึ้น ถ้าให้พูดก็คือ ฉันเองก็ยังสาวอยู่เลยนะทำไมถึงไม่มีใครเห็นน่ะ ในบริษัทผู้ชายก็มีออกเยอะแยะ ถ้ามีใครสักคนมาชอบฉันล่ะ ต้องมีใครสักคนชอบฉันแน่ๆเลย ไอ้หยาทำไมบอสถึงมาล้างจานล่ะคะ มันเลอะนะคะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมฉันถึงคิดถึงบอสนะเฮ้ยโอ้ยน่ากลัวจังน่ากลัวจัง รอฉันสอบผ่าน ซี พี เอ ก่อนเถอะฉันจะได้พบผู้ชายอื่นบ้างอย่าคิดอะไรโง่ๆอย่าคิดอะไรโง่ๆไม่นานฉันจะต้องเป็นบ้าแน่ๆเลย
เฮ้ซันซาน
อะอเมอรุณสวัสดิ์
จ้า อ่ะ นี่จ้ะของเธอ
เฮ้นี่คืออะไรเหรอ
ข้อมูลการเดินทางของพนักงานเธอไม่รู้เหรอบริษัทเฟิงเถิงจะจัดให้แต่ละแผนกมีการไปเที่ยวปีละครั้ง
โอ้ปีนี้ฉันต้องเข้าร่วมด้วยเหรอ
ใช่แล้วปีนี้บอสไม่ไปกับแผนกบุคคลบอสบอกว่าไม่ต้องการไปกับพวกเขาแต่บอสต้องการไปกับแผนกการเงินแทนเพราะฉะนั้นแล้วซันซานเราได้ไปเที่ยววันหยุดกันแล้วนะ
บอสไปด้วย พวกเธอได้ไปเที่ยวส่วนฉันไปทำงานฉันต้องไปเลือกผักสำหรับพวกเธอเป็นเวลาที่สนุก แต่สำหรับฉันแล้วมันเป็นเวลาที่หนักหน่วงมากอเม ฉันยังทำงานไม่ถึงปีคงจะต้องจ่ายเงินเองใช่ไหมอะฮะ
ถ้าปีนี้เธอตั้งใจทำงานเธอก็มีเงินจ่ายได้
<laughs> แต่มันน่าเสียดายเนาะตอนนี้เงินฉันน้อยเนอะฉันไม่มีเงินจ่ายค่าไปเที่ยวนี่หรอกดังนั้นพวกเธอไปเถอะขอให้สนุกนะ ว้าววันเสาร์นี้ฉันได้นอนพักแล้ว
แต่บอสเขาจ่ายให้เธอแล้วนะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นซันซานเจอกันวันเสาร์เจ็ดโมงเช้านะบ๊ายบาย พวกเธอน่ะไม่รู้หรือว่าบอสจะไปกับพวกเราด้วยน่ะ
จริงเหรอ แต่ปกติบอสไม่ชอบไปกับแผนกเรานี่
อืม
อะไรทำให้เขาตัดสินใจแบบนั้นนะ
ใช่
หรือว่าจะเป็นเพราะมันจะต้องเป็นคนพิเศ
อืม ฮะทั้งหมดก็เป็นเพราะเธอ
ษ
พวกเราถึงได้ใกล้ชิดกับบอสยังไงล่ะ
อาเจียเธอทำงานยังไม่ถึงปีเลยนะ
แล้วทำไมงั้นเหรอ แม้ว่าฉันต้องจ่ายเงินเอง ฉันก็จะไปให้ได้ เพราะว่าบอสไปด้วย ฉันถึงต้องไปให้ได้
เฮ้ยฉันอยู่บริษัทนี้มานาน แต่ฉันก็เพิ่งเคยเห็นบอสไม่กี่ครั้งเอง ได้แต่คอยมองตามทางเดินตลอด แม้ว่าฉันทำงานมานานก็เถอะนะ ซึ่งแตกต่างจากซันซานได้ขึ้นไปเดินข้างบนทุกวันเลย นั่นสิเนอะ
นี่ทุกคนคิดว่าฉัน ในสายตาคนอื่นนั้นฉันคงมีความสุข แต่บางเรื่องมีฉันคนเดียวที่รู้ว่าจริงๆแล้วบอสไม่ชอบกินผักบางชนิด ฉันจึงได้กลายเป็นพนักงานที่มีประสบการณ์ในการเลือกผักให้บอสเน่ะ บอสคะ คือ
เธออยากกินอะไร กินได้หมดเลยนะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ เออไม่ค่ะ คือคือว่า เรื่องเกี่ยวกับการเดินทางของพนักงานนะ
พนักงานเดินทางอะไรกัน
การเดินทางของพนักงาน คือฉัน ฉันไม่อยากไป
โอ้ ไม่อยากไปเหรอ
ไม่นะฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันจะบอกออกไป
เธอต้องการอยู่ที่นี่เพื่อทดสอบอย่างนั้นเหรอ?